คนมาเป็นเครื่องมือ นางก็เปรียบเสมือนลูกไก่อยู่ในกำมือของพวกเรา สิบีบก็ตาย สิค่ายก็รอด เดี๋ยวนี้หลงมอมฉันหัวปักหัวปั๊มซี่นกเป็นนกซี่ไม้เป็นไม้เสด็จแม่ต้องการแบบไหนสั่งการมาเลยพระเจ้าค่ะ
ดีมากเลยลูก แล้วตอนนี้พิมพรอยู่ใส่กัน
เดี๋ยวหม่อมฉันอื่นพระเจ้าค่ะพิมพร พิมพรเอ้ย ตอนนี้สมเด็จแม่มีเรื่องจะปรึกษาหารือมาเร็วขยับเข้าไปใกล้ๆ
หาแม่สิลูก
เสด็จยามีเรื่องอีหยังสิคุยกับพิมพรล่ะเบคะ
พิมพรเอ้ยอามันเป็นกษัตริย์แล้วผู้คงราชเลิงสี พิมพรเป็นเทวีคู่เคียงเฮียงซ้อน นครเฮายังด้อยความเจริญบ่เทียมเพิ่นขาดเงินทองเครื่องใส่ในทางด้านราชการ
แล้วเสด็จแม่นั้น สิให้เหตุประการไหนหรือสิไปยืมเงินพัฒนาเมืองบาล ต้องหามาหลายล้านเมืองเฮาจังสิเด่นเป็นความคิดที่ยอดเยี่ยมต้องใจกล้าเข้าฝ่าฟัน เหตุจังใดพระเจ้าค่ะ
ให้พิมพรว่านาง ไปขอจากสามีเดิม
โอ้
ขันยังมีความสุขคู่อามันทาง หาเลี้ยงเล่าไปรอดตายใจหลงเสือเอาเงินมาซอยต่างเมืองบ้านว่าจังใด
ลองพิจารณาเมืองพิมพร
พิมพรทำบ่ได้สงสารลูกทั้งสาม
อ้าว
คนสิงามนิทาควัน บ่อยากขึ้นนครเขา
ห่วย
ได้มาเอาเมืองนี้จนรวยบ่ได้ ว่า อย่านางเอ้ยอย่าบังคับลูกสะใภ้ วางแผนหลอกก่อกรรม
ถอยลงไป ถอยไปเลย ป้าโถ ยกแขนดีข้างนอก พิมพรเอ้ยขันจะทำอะไรอย่ามาอยู่ให้ขวางตา อามันเอ้ยจงจัดการแม่บ่ยินดีแล้ว
เสด็จแม่
แนวนำเสือสุนิสาสะไพคอยปล่อยมันไปแต่มือนี้ กาลีบานแม่บ่เอา นี่นา
ฟังหม่อมฉันอธิบายก่อนไป
หุบปาก ปานเจ้าของอีดมกับผู้เพิ่นบอกอีผา คิดคำสั่งบัญชาการกูนี่รับอะไรแนวนั่งไพ่ตามสกุลมึงมาทางไหนมึงใส่หัวไปทางนั้นเลยอามันจัดการให้แม่นะลูก
นี่พิมพร ตำแหน่งมเหสีเธอก็ได้ที่เธอต้องการแต่เธอก็ได้ไปแล้วฮะการที่คิดว่าเขาไม่เหยียบแผ่นดินเนี่ยบ่คิดอยากเห็นบ้านเห็นเมืองเจริญรุ่งเรืองเหรอ เมืองสุวรรณถาวรบักสุวรรณราชผัวเก่าของมึงเนี่ยบ่อึดบ่อยากบ้านเมืองอุดมสมบูรณ์แค่มึงไปขอแบ่งแผ่นดินมาเคิงนึงนี่ได้เงินมาพัฒนาบ้านเมืองที่มึงสิอยู่ต่อไปมึงเป็นอย่างที่สิทำบ่ได้ใส่สมองที่หรอ
ท่านอามา ท่านเป็นคนบอกเราเอง ว่าถ้าเราก้าวออกมาจากเมืองสุวรรณถาวรแล้ว ปล่อยเราเนี่ยกลับขึ้นไปเหยียบเมืองนั้นอีก แล้วนี่อย่างกัน ท่านเสียเราน่ะกลับไปของเมืองนั้นเสด็จพี่สุวรรณราช เราสิทำได้จังไหนกัน เราละอายใจที่สิทำได้ยินบ่ฮะ
มึงสิมาละอายใจอย่างตอนนี้ ฮะ บัดมึงนอกใจผัวมึงมานอนน้ำกูมึงคือบ่ละอายใจ เรื่องแค่นี้มึงสิละอายใจหาหยัง โอ้ กูไม่ได้ต้องการที่จะมาฟังเหตุผลอย่างของมึง กูอยากต้องการคำตอบเพียงคำเดียวเท่านั้นว่า มึงสิมีปัญญาไปขอเมืองจากผัวเก่ามึงมาให้กูวะ ฮะ ตอบ
กูบอกไปเว้ย
ดี หากมึงบอกไป นับตั้งแต่มื้อนี้เป็นต้นไประหว่างมึงกับกูขาดกัน <laughs>
เอา ท่านบอกแบบนี้ออกมาได้ยังไงกันฮะ
เปียงฮะ
อ๋อ รู้แล้ว ที่หมายความว่า ทุกสิ่งทุกอย่าง พวกมึง หลอกให้กูนอกใจเสด็จพี่สุวรรณราช
<laughs>
พ่อสิได้สมใจเรากับที่หัวส่ง
มึงหัวกับหูเมือคิงเหรอ
นี่มึง พวกมึงเห็นแบบหมาจังสิแล้วจะได้กันฮะ
เออ
เสด็จพี่มันว่าเสด็จพี่เป็นหมาเป็นหมา
เป็นหมา
เป็นหมา
พี่เป็นหมา หมา
กูว่าพวกมึงทุกคนนั่นแหละพวกมึงเป็นหมาเบิดเมืองเลย
เขาว่าเหมือนทุกคน ปาดโถมึงว่าไผหมามึงว่าไผหมา
กูว่ามึงนั่นแหละ
เอา ให้มึงหยุดเดี๋ยวนี้ยิ่งบอดีใจสัว มึงมีผัวอยู่แล้วยังมา กลัวเกลือกาม มาดิ มาดิ ผู้หญิงสร้างใจบ้าสร้างอาจมาเว้าลบลู ตั้งใจฟัง ที่กวยมึงอยู่ เหตุผลเดียวเพียงเท่านี้คือหวังบ้านแห่งนคร ไป ไป ให้มึงกลับเต้าย้อนคงอวยขึ้นกลับโตของมึงต้องยอมรับบาปกรรมที่ทำไว้